ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะนะครับผมนะมาจัดอันดับกันนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือว่าเป็นการจัด tier list ผลปีศาจที่มีคนใช้เยอะที่สุดในอัปเดต ยี่สิบ นี้เลยนะครับผมนะจะมีผลไหนบ้าง หรือมีผลไหนที่คุณผู้ชมนั้นชอบใช้อยู่แล้วบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะเราจะมีทางด้านของผลใหม่มาด้วยนะครับผมนะแต่เอาไว้สุดท้ายสุดเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเรื่องผลของคิซึเนะขอพูดอีกนิดหนึ่งนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปจัดอันดับกันนะครับผมนะซึ่งข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะฮะอ้างอิงมาจากประสบการณ์จริงๆของพี่นั่นเองนะครับผมนะได้ไปทำการสอบสวนสืบสวนมาแล้วนะครับผมนะฮะว่ามีใครใช้ผลอะไรกันบ้างในแต่ละหนึ่งเซิร์ฟนะครับผมนะก็เป็นจากข้อมูลสถิตินะครับผมนะของการใช้งานของพี่จริงๆซึ่งพี่ได้ไปลองเล่นมาแล้วแล้วก็ไปลองดูมาแล้วด้วยนะครับผมนะว่ามีใครใช้ผลอะไรมาบ้างจดมาเป็นกระดาษกระดาษเลยนะครับผมนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันที่ผลแรกกันเลยนะครับผมนะเรามาเริ่มกันที่ผลบาเรียก่อนเลยนะครับผมนะฮะจะไปไวๆเลยนะครับผมนะสำหรับผลที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะครับผมนะเรามาเริ่มกันที่ผลบาเรียไม่เห็นเลยนะครับผมนะไม่เห็นมีใครใช้งานเลยนะครับผมนะนอกจากว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนต่อมานะครับผมนะเป็นผลสโนว์นะครับผมนะถามว่าเห็นบ้างไหมก็มีเห็นบ้างนะครับผมนะประปรายนะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้เห็นเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะอาจจะเป็นผู้เล่นที่เพิ่งสุ่มได้ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะลองใช้ดูนะคุณผู้ชมต่อมาเป็นทางด้านของผลบอมบอมนะครับผมนะฮะไม่เห็นเลยนะครับผมนะผลพระเนี่ยถือว่าเป็นผลที่มีคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะเป็น no one no หนึ่ง no god เลยทุกอัปเดตเลยนะคุณผู้ชมฮะส่วนผลบักกี้นะครับผมนะฮะไม่เห็นเลยนะครับผมนะผลอะไรวะเนี่ย control ใช่ไหมเออไม่เห็นเลยเหมือนกันนะครับผมนะฮะไม่เห็นเลยแม้แต่คำว่าใช้บ้างก็ไม่มีนะครับเป็นผลหาเหวอะไรก็ไม่รู้ระดับ mythic ที่ไม่มีคนใช้เลยโอ้โหกูงงใจเลยคุณผู้ชมฮะต่อมาเป็นผลมืดนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเห็นใช้บ้างนะครับผมนะประปรายนะช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยใช้เยอะมากนะครับผมนะสำหรับสายดาบของเราแต่ว่าณตอนนี้ไม่ไม่ใช่แล้วนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นทางด้านของผล diamond นะครับผมนะ diamond ไม่เห็นเลยนะครับต่อมาเป็นผลโมจินะครับผมนะอย่างน้อยเนี่ยคือในหนึ่งเซิร์ฟเนี่ยต้องมีหนึ่งผลแหละนะครับผมนะใครในคนหนึ่งต้องใช้แหละอะไรประมาณนี้ถือว่าเยอะมากนะครับผมนะฮะเข้าหนึ่งเซิร์ฟเจอหนึ่งคนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะผลมังกรนะครับผมนะไม่ต่างกันนะครับผมนะใช้เยอะมากนะครับผมนะฮะเป็นสถิติการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผมนะฮะก็คือเป็นผลที่มีความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับผมนะเอาไปขายก็ได้เอาไปใช้ก็ดีนะครับผมนะ PvP ก็โคตรจะเก่งเลยนะครับคุณผู้ชมออกมาเป็นผลนกฮูกนะครับผมนะนกอะไรวะเออเหยี่ยวใช่ไหมครับผมนะฮะอันนี้ไม่เห็นเลยนะครับผมนะผลไฟนะครับผมนะก็ไม่เห็นเลยนะครับผล อะไรนะ Gravity อันนี้ก็ไม่เห็นเลยนะครับผมนะเป็นผลระดับ mythical แต่ว่าห่วยโกงโกงมากเลยนะครับผมนะไม่มีใครใช้เลยนะครับคุณผู้ชมต่อมาเป็นผลน้ำแข็งนะครับผมนะฮะเห็นบ้างหรือครับผมนะประปรายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะต่อมาเป็นผลเสือถามเห็นเยอะไหมก็ใช้งานเห็นบ้างนะครับผมนะเอาจริงคือไม่ได้เยอะนะครับผมนะถึงแม้จะเป็นผลที่มีราคาแพงนะครับผมนะเป็นผลที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโหดแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้สักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะมักจะเอาไปเทรดกันส่วนใหญ่นะครับผมนะไม่ค่อยเอามากินหรือไม่ค่อยเอามาใช้กันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นผลแสงนะครับผมนะฮะใช้เยอะอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะไม่ถึงขั้นกับว่าใช้เยอะมากนะครับผมนะฮะก็เห็นบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็เห็นเยอะอยู่นะครับผมนะน้องๆผลหัวใจนะครับผมนะผล love เนี่ยอันนี้คือไม่เห็นเลยนะครับผมนะผลแมกมาอันนี้เห็นบ้างประปรายนะครับผมนะฮะผลช้างเออผลช้างเนี่ยผลมาใหม่ก็เห็นเยอะอยู่นะครับก็คือว่าถ้าเห็นมาขายเนี่ยนะผมนะจำเป็นต้องซื้อเลยนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่แต่ไม่ใช้เยอะมากนะครับผมนะฮะผลเพนนะครับผมนะผลในความเจ็บปวดไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะผลฟีนิกซ์ไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะผลประตูอันนี้คือใช้เยอะมากนะครับผมนะฮะเพราะว่าสายดาบจากเมื่อก่อนเป็นผลมืดแต่เดี๋ยวนี้สายดาบณปัจจุบันเป็นผลประตูไปแล้วนะครับผมนะฮะเป็นผลที่เอาไว้เหมาะกับการสายดาบมากๆ PvP ก็ได้เอาไว้หนีก็ดีไล่ล่าก็ได้หรือว่าในการฟงการฟาร์มต่างๆเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับผมนะเคลื่อนย้ายโคตรไวนะคุณผู้ชมต่อมาเป็นผลสันนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เห็นบ้างละกันนะครับผมนะฮะผลผีเอ้ยผลผีปรับมาใหม่นะครับผมนะฮะแต่ความเป็นไปได้แล้วคือมันแทบจะไม่เห็นมีคนใช้เลยไม่เห็นเลยละกันนะครับผมนะฮะผลจรวดนะครับผมนะฮะถูกปรับมาใหม่เหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะผลยางก็เช่นเดียวกันไม่เห็นเลยนะครับผมนะผลสายฟ้านะครับผมนะผลส้นตีนนี่เอาอีกแล้วนะครับผมนะมีความเหมือนมากๆเลยนะครับผมนะกับผลคิสเน่นะครับผมนะสีคล้ายๆกันด้วยนะคุณผู้ชมฮะอยู่ในเกณฑ์นะครับผมนะฮะใช้งานเยอะอยู่นั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมผลต่อมานะครับผมนะเป็นทางด้านของผลทรายนะครับผมนะอันนี้ก็คือว่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับต่อมาผลเงานะครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองนะครับผมนะถ้าใครเห็นผลนี้เยอะอยู่ก็ก็บอกพี่หน่อยละกันนะครับผมนะแต่พี่เองคือไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะผลควันครับไม่เห็นเลยนะครับผลเสียงนะครับผมนะก็มีเห็นบ้างนั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือปรับปลายว่างั้นเถอะนะครับผมนะแต่รู้สึกว่าก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับผมนะก็เห็นบ้างแหละนะครับผมอะไรประมาณนี้ผลได้นะครับผมนะฮะไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะผลสไปหรือผลน้ำไม่เห็นอีกเช่นกันนะครับผมนะผลสปินก็ไม่เห็นเลยนะครับผลบิ๊กมัมนะครับผมนะอันนี้ก็เห็นบ้างนั่นเองนะครับผมนะฮะผลสปริงไม่เห็นเลยนะครับและผลพิษนะครับผมนะก็เห็นบ้างนะครับผมนะฮะประปรายนะครับผมนะก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะและสุดท้ายสุดไม่มีคนใช้เลยนะครับผมนะฮะทางด้านของผลคิสเน่มึงจะบ้าเหรอนะครับผมนะฮะผลคิสเน่มันยังไม่อัปเดตมาเลยมันจะไปมีคนใช้ได้ยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวรอหลังอัปเดตแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาจัด tier list แบบนี้กันใหม่นะครับผมนะว่าผลไหนมีการตอบรับที่ดีมีผลไหนบ้างนะครับผมนะที่เขานิยมใช้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆกับการจัด tier list ระดับที่แบบว่าเฮ้ยมีผลไหนบ้างนะครับผมนะที่มีคนใช้เยอะที่สุดก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดอ่ากี่ผลเนี่ยหก เจ็ดผลอ่าเจ็ดผลนะครับผมนะที่ติดอันดับนะครับผมนะในการใช้งานเเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่ชอบในการจัดอันดับแบบนี้อยากให้พี่จัดอันดับผลอะไรหรือดาบอะไรหมัดอะไรนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายย้ำว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะครับน้องๆ
So you're still thinking.